ทางมาที่ ตำหนักปู่อนุชิตนะครับกระท่อมหลวงปู่สวงตำหนักปู่อนุชิตนะครับอันนี้คือกระท่อมใหม่นะครับทุกคน ตำหนักปู่อนุชิตงวดที่แล้วให้เข้าบนล่างครับองค์ลงและเขียนให้ บนล่างเลยนะงวดที่แล้วนะครับแอดตามให้ เอฟ ซี นะถ้าใครได้ดูคลิปนะคงจะรู้ว่าเข้ายังไงนะครับ นี่นะครับต้นโพกระท่อมร่มโพร่มไทรหลวงปู่สวงนะครับตอนนี้ใบกำลังเปลี่ยนนะครับกระท่อมร่มโพร่มไทรใบกำลังเปลี่ยนเปลี่ยนนะครับ เรามาดู ปู่อนุชิตครับไปซื้อน้ำซื้อแตงโมมาถวายปู่นะครับ ครับสวัสดีครับปู่สวัสดีครับผม
อ่ะสวัสดีครับ
ครับวันนี้ก็ตามแนวทางของปู่นะครับ หลังจากที่ทำพิธีถวายบายศรี สองรอบตั้งแต่ปีใหม่แล้วก็
อืม
เดือนกุมภาพันธ์อีกเนาะปู่อีกรอบ
อ่าใช่
นะครับ งวดที่แล้วเห็นว่าก็ให้โชคบนล่างเลยใช่ไหมปู่
อ่าให้โชคบนล่างเลย
ครับ
ไอ้ห้าสองเก้า
ห้าสองเก้า
อ่า แล้วก็ข้างล่าง อ่า หก อะไรสี่แปด
สี่แปด
อ่า ก็ได้หลายคนอยู่
มีคนมาร่วมงานก็ได้หลายคน
อ่า อ่าได้หลายคน อ่าช่วงเที่ยงแล้วบางคนก็ไม่ทันอืม
ซื้อไม่ทันอืมใช่ซื้อไม่ทันหลายคนซื้อไม่ทันดูคลิปไม่ทัน
ใช่ อ่า ก็โชคดีไป
แล้ว งวดต่อมานี่ปู่มี มีฝันอะไรไหมปู่ที่จะ
ฝันอยู่นะ
ปู่ฝันว่ายังไงเนาะ
อืมฝันว่าในสระเนี่ย น้ำใสมาก
โอ้
อืมแล้วก็มี ปลาทุกชนิด และจะมีปลาช่อนตัวใหญ่
อ๋อ
เท่ากับเสาเนี่ย
ที่แปลกคือปลาช่อนตัวใหญ่
ใช่
อืม
โผล่ขึ้นมา อ่าน้ำนี่จะใสมองเห็นพื้นล่างเลยสระนี่แหละ
อ๋อสระ
อืมแล้วก็มีแมกอ่าผลไม้แมกไม้นี่เต็มเนี่ยที่ปลูกปลูกไว้นี่มันจะสูงมันจะสวย ร่มรื่นมาก
ร่มรื่นมาก ตอนนี้ปู่กำลังปลูกอยู่
อืม อ่าใช่ตอนนี้ก็ ปลูกอยู่
ครับ
แต่ว่าในนิมิตนี่มันมันจะ
สวย
สวยมาก
ครับผมอืม
อืมทั้งสระทั้ง อะไรสมบูรณ์ไปหมดนะ
ครับ
อืม คิดว่าวันนั้นองค์มารำถวายปู่เนี่ย อ่าถวายพระแม่ธรณีถวายปู่ พญานาคองค์ดำเนี่ย ท่านก็คงจะประทานความอุดมสมบูรณ์มาให้
ครับ
อ่าที่ฝันไปในแนวนี้นะ เนี่ยในสระเนี่ยน้ำใสมากแล้วก็
น้ำใสมาท่านดีใจ
พืชผลไม้ใช่
อืม
อืมคล้ายๆว่าแม่ธรณีท่าน ท่านเปิด ให้มีการอุดมสมบูรณ์อะไรให้เห็นในนิมิต นะแต่
จะสัง
อันนี้นี่ประประมาณสักสองสามคืนมาแล้วที่ปู่ฝัน
อ๋อครับ
อืมแต่เมื่อคืนเนี่ย ปู่นอนสมาธิประมาณตีสอง ก็จะมี ปรากฏการณ์ ไม่รู้ว่าองค์ไหนไปดึงผ้าห่ม <laughs> ปู่ก็ยังไม่หลับนะ
อ๋อ ไปดึงผ้าห่มออก
อ่าดึงผ้าห่มออกจากตัวปู่เนี่ย
อืม
ปู่ก็เลย บอกว่า อืมรู้แล้ว แต่ก็อย่ารบกวน อืม
องค์หรือผีนะปู่ <laughs> แต่ว่าดึงออก
ไม่รู้นะ อ่าดึงผ้าห่ม เหมือนคนดึงออกอะ
อืม
แต่ไม่เห็นนะปู่ก็หลับตาอยู่ว่ารู้อยู่ว่าเป็นดวงจิตวิญญาณมา อ่าเพราะว่าเป็นวันพระด้วยใช่ไหม
วันพระครับวันพระ
อ่าพอประมาณตีสองนี้ก็ ปู่ก็ตื่นมาแล้วก็นอนสมาธิ พอนอนสมาธิปุ๊บเนี่ย ยังไม่เข้าถึงไหนหรอก แต่เขาก็ดึงผ้าห่ม <laughs> ดึงมาปู่ก็
ดึงผ้าออก
ปู่ก็รู้แล้วว่าดวงจิตนี่อาจจะมาอะไรสักอย่างหนึ่ง
อาจจะมาดีใจมาแกล้งมาหยอก
อ่าใช่มาหยอกมาอะไรน่าจะเป็นน้องกุมารมากกว่า
ครับคิดว่าปูนอนหลับมั้ง
ใช่
มาแกล้งเลย
ใช่ปู่ก็เลยบอกว่า เอออย่าแกล้งเลยอย่าอันนั้นเลย เพราะเราเป็นดวงจิตวิญญาณเราก็ มีทุกข์มีเวรมีกรรมพอแรงแล้วถ้ามาแกล้งปู่อีกระวังจะ จะจะทุกข์กรรมไปมากกว่านี้นะก็ให้ยุติในการมา ในช่วงที่ปู่กำลังทำสมาธิอยู่ เอออย่ารบกวนอะไรเงี้ยหายเลย
หายเลย
อ่าพอลืมตามาผ้าห่มก็ ไปอยู่ข้างล่างจริงๆมันเป็นเรื่องปาฏิหาริย์ว่าดวงจิตวิญญาณมีจริง
ครับ
นะ
ครับ
นะ
ครับแล้วก็แนวทางที่ปูจะให้แนวทาง เอฟ ซี ที่ชมอยู่ทั่วประเทศปู
ปู่ก็ ถ้ามอง ลึกๆแล้วเนี่ย ในเรื่องของโชค หรืออุดมสมบูรณ์ในแถบนี้ปู่วันนั้นปู่ไหว้ ถวาย ข้าวถวายน้ำถวาย เอ็มร้อยให้ปู่เนาะปู่บอกว่าถ้าจะเปิดให้ลูกให้หลาน
ครับผม
ขอให้ เปิดมากับ กับฝ่ายเอ็มร้อยก็แล้วกัน
อืม
ในเรื่องความฝันนั้นมันก็อุดมสมบูรณ์อยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
อ่าแล้วมันก็มาคิดไปคิดมา ปู่ให้มามันก็ตรงกับความฝัน
ความฝันเลย
ใช่
คือตัวเลขตัวนี้เลย
อ่าตัวเลขตัวนี้เลย
โชว์ เอฟ ซี ได้ชมแต่เป็นแนวทางเด้อนะครับนี่
อ่าเนี่ย อ่าน่าจะเป็นตัวนี้
เป็นแนวทาง
อ่า
ครับก็มีศูนย์เจ็ดหกกับ ก็มีหกสามกับเจ็ดสาม
อ่า อ่า
เก็บในจอไว้ดูทุกคนก็คือ อันนี้คือเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับปู่ก็
อ่าเป็นแนวทาง
โชคลาภแล้วจะดวงเนาะปู่
อ่าแล้วแต่ดวงแล้วแต่โชควาสนา
ครับถ้าใครมีโชคลาภก็จะเข้า
อ่า อ่า
แต่ถ้าถ้าปู่ประทานพรให้ถ้าใครอาจจะไปจับ ชอบเป็นอย่างอื่นก็เปลี่ยนได้ไม่เป็นไร
อืม อ่าเปลี่ยนได้ไม่เป็นไร
ปู่ให้เป็นแนวทางแต่ว่า
อ่าเป็นแนวทาง
ครับความฝันอุดมสมบูรณ์
อืม ใช่ ฝันดีมาก
ฝันดีมาก
อ่าฝันเห็นน้ำใส
แต่ก็แปลก
เหมือนแก้ว
วันนี้ไม่ได้ซื้อเอ็ม
อืม
ร้อยมาเพราะว่าปู่เขียนเลขไว้แล้วถ้าเปิดถ้าเปิดอีกก็จะเลขจะเยอะ
อ่า อ่า มันจะเยอะไป
ปู่ไม่ให้ซื้อมา
ปู่ไว้ให้แล้ววัน
ให้
วันพระที่ผ่านมาปู่ได้ถวายเอ็มร้อยแล้วก็ตั้งจิตภาวนาให้ปู่เปิดทรัพย์ให้ลูกให้หลาน
ครับ ครับโอเคครับปู่
อ่า
ครับแล้วก็ โอเค โอเคครับได้เลขแล้วนะทุกคนนะ
อ่า
ก็ประมาณนี้แหละครับก็ สำหรับในทางของปู่เราจะตามให้ทุกงวดแต่จะย้ำมางวดที่แล้วครับบนล่างเลยนะครับ
อ่าบนล่างเลย ก็อยู่ในฝาเอ็มร้อยตน ที่ปู่
เปิด
ยื่นให้
แต่ว่าลงไม่ทันนะปู่ทำพิธีวันที่
อ่าลงไม่ทันใช่
วันที่หนึ่งพอดีเนาะวันนั้น
ใช่ ห้าสองเก้า
แต่จะสังเกตดูว่าวันนั้นปู่ทำใบสีมีบริวารมาช่วยเยอะ
อ่า โอ้เยอะมาก เยอะจริงๆ
ไม่น่าเชื่อว่าคนนางรำก็เยอะ
อืมแค่ อ่าแค่ปู่ไป อ่าบอกแค่คำเดียว มากันหมดเลย รวมทั้งผู้ใหญ่รวมทั้งผู้ช่วยที่เขา เคยเป็นแม่บายสีเนี่ยไปบอกปุ๊บก็
มาหมดเลย
เต็มอ่าเต็มใจมา
ครับ
ศรัทธาปู่
ครับไม่ได้จ้างสบายนะปู่ครับ
อ่าไม่เลย
มาช่วยด้วยศรัทธาจริงๆ
อ่า ก็มีแค่น้ำเปล่าให้ให้ดื่ม แค่นั้นแหละไม่มีอะไรตอบแทนเขา
ครับ เป็นบารมีเนาะปู่เนาะ
อ่าใช่นี่คือความศรัทธาจะลังศรัทธาในจะหลั่งไหลมาเหมือน อ่าเหมือนน้ำหลั่งไหลลงมาจากฟากฟ้านี่คือจิตใจของคนที่ศรัทธาหลวงปู่ อ่า
ครับและปู่ปู่ตรงนี้สถานที่ปู่ที่ สถานที่ปฏิบัติธรรมปู่ต่อไปปู่จะทำอะไรครับต่อไปก็คือตอนนี้ศาลาปฏิบัติธรรมก็ ก็พอได้แล้วแต่ยังไม่เสร็จหรอกแต่
ก็ พอได้แต่ยังไม่เสร็จดี
แต่พอได้นะ
ถ้าพูดไปแล้วก็คือสถานที่ปู่พำนักเนี่ยมันก็ยังมี ไม้ที่ไม่มาตรฐานเนาะ
ครับ
อืมมันเวลาหน้าฝนมาเวลา ลมมันพัดมาพร้อมกับน้ำฝนเนี่ยมันจะสาดเข้าแล้วก็มันจะ อ่าคล้ายๆว่าไม้มันจะผุแล้วเป็นไม้ยูคาเนาะอ่าที่ต่อเติมมา
ที่ต่อเติมมาเป็นไม้ยูคาอ๋อ
อ่าที่ปู่พำนักปฏิบัติเนี่ยอ่าเวลาลมมามันก็เหมือนกับว่ามันจะพังนะมันเหมือนจะไปกับลม มันปื้บป้าบปื้บป้าบเงี้ย ปู่ก็เลย อ่าคิดอยู่ว่าเมื่อไหร่เนาะ
ปู่จะเปิดให้
อ่าปู่จะเปิดให้
คือย้ำว่าถ้าปู่เปิดให้ให้
อ่า
เอฟ ซี ถูกก็จะอาจจะช่วยปู่อีกครั้งหนึ่ง่
อ่า ใช
ก็ปู่อาจจะไม่ได้ซื้อหรอกเพียงแต่ให้
อืม
เอฟ ซี เป็นคนซื้อแทน
อ่าปู่จะไม่ซื้อเลยซื้อทีไรปู่ไม่เคยซื้อให้แม่บ้านซื้อ
ครับ
อ่าถ้าปู่นี่ ไปเน้นในเรื่องตรงนี้ปุ๊บมันจะไม่เข้า
ปฏิบัติใช่
ใช่มันจะไม่เข้าแล้วปู่จะไม่ซื้อปู่จะไม่เสี่ยง
คน
เออ
คนหาเลขคนปฏิบัติจะซื้อไม่ได้
อ่าใช่
ไม่เชื่ออยู่ครับ
อ่ามันเป็นอย่างนั้น
เป็นอย่างนั้น
ถ้าปู่ซื้อปั๊บเลขมันจะไม่เข้าเลย
จะไม่เข้าเลย
อ่าเพราะมันมันไม่ใช่ว่าจะให้ร่างปู่เนี่ยต้องไป อ่า โลภอะไรอย่างนั้นแต่ถ้าให้ลูกหลานได้
ครับ แล้วกี่ปีเลยปู่ที่ปฏิบัติมาแล้วมี
ลูกหลานได้ เข้าปีเข้าปีที่เก้านะ
สร้าง เจ็ดสิบปีแล้ว
อ่าตั้งแต่ อ่า แอดนี่มาครั้งแรกเลยปีแรกเลย
คิด มา ครั้งแรก จำได้ที่เราคุยครั้งแรกคือน่าจะเป็นตรงนี้นะ
ตรงนี้เลย
ตรงที่คุย
อ่าตรงนี้มันจะเป็นเนินสูงอยู่
กระท่อมหลวงปู่ เนินสูงแล้วก็จะมี
ตอนอ่าขุดสระใหม่ๆแล้วก็มาถม
แล้วจะมีเสาเล็กๆนะปู่ใช่ไหม
ใช่ใช่
จะมีเสาหลังคาเป็นเป็นศาลาใหญ่
อ่า ใช่ ตรงนี้เลย
อ๋อนะครับครั้งแรกที่เรามาแต่นี้มันเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้ว
อืม อ่า เปลี่ยนแล้วปู่จะให้เปลี่ยนแปลงให้ถูกฟื้นฟูให้ถูกในสถานที่ที่ปู่เคยมาสถิตอยู่ อ่าเมื่อหลายร้อยปีตรงนี้ในป่าตรงนี้
ปู่เล่าให้ฟังครับตั้งแต่ตอนนั้นปู่ก็จับยานของหลวงปู่สวงก็คือท่านอยากได้อะไรก็มาท่านก็จะมาบอก
เออ คือ ใช่
อ๋อ
เออปู่รับขันครั้งแรกมาปฏิบัติเนี่ย หลวงปู่ท่านมาเข้านิมิตเลย แล้วก็บอก อดีตชาติอะไรให้รู้หมด อืม
อืม
แล้วก็ให้ปู่นี้จับจอบ จับจอบปุ๊บก็ท่านก็บอกว่าให้ขึ้นมาข้างบนขึ้นบนก็ไปบนฟ้านั่นแหละท่านก็บอกว่าให้สับดินเลยพอสับอยู่สามจอบก็ดินนั้นก็ทลาย
อืม
ทลายปุ๊บปู่จะให้เมล็ดพันธุ์ไปปลูกนะท่านว่าอย่างนี้องค์ปู่ท่านว่าอย่างนี้ปู่ผมไม่ตกเหรอไม่ตกหรอก อืม แค่แค่จับจอบฟันข้างบนน่ะบนฟ้านั่นน่ะ มันก็ทลายเรียบไปหมดนะปู่ท่านเลยบอกว่า เดี๋ยวปู่จะให้เมล็ดพันธุ์ไปปลูกนะ เนี่ยอันนี้คือครั้งแรกเลยที่นิมิตเห็นปู่
ครั้งแรก
อ่า
ผมไม่คิดว่าเอ๊ะอยู่ๆก็มันนิมิตฝันถึงหลวงปู่เคยคิดไหม
อืม ใช่คือเราไม่คิดไม่ฝันว่าเราจะเป็นอะไรที่ว่าปู่จะต้องมาอะไรตรงนี้ หรือมาสถิตประดิษฐานอะไรตรงนี้ทีนี้ก็ฝันมาเรื่อยๆเลย เปิดให้รู้หมด แต่ก็พูดไม่ได้
อืม
ปู่ท่านก็ไม่ให้พูด
ยัง
หลายๆอย่าง นะสถานที่ตรงนี้แล้วก็ไม่ว่าจะเรื่องตอนที่ท่านยัง
ยัง
ยังมีชีวิตอยู่ท่านยังไม่ละสังขาร
ครับ
ท่านก็เล่าบอกหมด เวลาเวลาปู่นั่งสมาธิไปท่านก็เล่าบอกท่านก็บอกว่าอย่าเล่าเลยลูกเอ้ย มันผ่านไปแล้ว เล่าไปก็ ไม่ได้อย่าเล่านะอะไรปู่ก็ จำไว้เฉพาะสิ่งที่มันมัน ประดับไว้ในสติปัญญาท่านสอนมาให้ปฏิบัติอย่างนี้ ก็จำแค่นี้แต่เรื่องราวของหลวงปู่เนี่ยท่านไม่ให้จำเลย
ครับแต่จำได้ว่าเมื่อ
เออ
ก่อนครั้ง
เออ
หนึ่งที่ปู่เคยเล่าบอกว่า หลวงปู่จะให้มีหลวงปู่สวงอยู่ที่นี่สามองค์
สามองค์ ใช่ตรงนี้ด้วยเนี่ยประดิษฐานเนี่ยเพราะมันยังไม่ถูกที่ก็เลยต้องย้ายมาเนี่ยท่านให้ประดิษฐ์ตรงนี้ตอนที่ปู่เคยเคยเล่าแล้วออกคลิปแอดไปแล้วใช่ไหม
สามองค์ แล้ว ครับผม
อ่าแต่ว่าตรงนี้แหละ
ตั้งแต่ไม่มีอะไรเลยนะตอนนั้น
องค์หนึ่ง ตั้งแต่ไม่มีอะไรเลย
ตั้งแต่ไม่มีรูปหลวงปู่เลย
ใช่ใช่
แต่ผลสุดท้ายวันนี้
อ่า
คือครบแล้วสามรูปสามองค์ที่ปู่ฝันจริงๆไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ทุกคนนะความฝันคือฝันแม่นนะครับ
ใช่ ใช่ อืม ใช่ อ่า
คือฝันแม่นจริงๆผม
และองค์ทองก็ได้มาจริงๆอ่า
องค์ทองก็ได้มาจริงๆอยู่บนศาลาสองนะปู่
นั่น บนศาลา อ่า
ทีนี้หนึ่งเป็นสามองค์
สามองค์และองค์เล็กก็ตรงที่ปู่ประกอบพิธีดูแลศิษย์
ครับ
อืม
ก็ได้ครบตามที่ปู่ฝัน
ใช่
นะครับ
นะ
แล้วสถานที่ตรงนี้ก็กลายเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมเวลาทำบายศรี
อ่า
โยมก็มาร่วมกัน
ใช่
พรึบเลยนะครับเยอะ
เพริบเลยไม่ต้องไม่ต้องไปขอร้องอะไรมากมาย แค่ไปบอกว่าปู่เนี่ยจะทำพิธีถวายปู่นะ อ่าไม่ว่าจะเป็นบายศรีไม่ว่าจะอะไรเนี่ยพึบเลยทั้งผู้ใหญ่บ้านทั้งผู้ช่วย มาร่วม
ครับจะสังเกตดูนางรำ
อ่า อืม
ก็พยายามจะรำถวายหลวงปู่อาจจะรำไม่ยังไม่คล่องไม่เป็นแต่ว่ายังอยากรำถวายหลวงปู่
ใช่ อย่าง แต่ก็ มีจิตศรัทธาที่จะถวายปู่
หลวงปู่ ครับ
อ่านี่คืออำนาจหรือบารมีของหลวงปู่
ครับไม่ต้องเป็นต้องต้องแต่งตัวสวยๆงามๆไม่ต้องคือยังไงก็ทำได้
อ่าไม่เลย ใช่ปู่
นี่สิ่งที่เราปรารถนา
อ่าปู่ท่านไม่ไม่
ไม่เรื่องมากไม่ยึดติด
ไม่ยึดติด อ่าไม่ยึดติดขอให้ลูกหลานศรัทธาจริงเถอะ ปู่ให้ทั้งนั้น ขอให้เชื่อในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้เชื่อในองค์หลวงปู่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ท่านพูดมาในทำนองนี้บ่อยครั้งกับปู่นะกับร่าง
ครับผม
อืมขอให้เชื่อเถอะให้ศรัทธาเถอะ ได้ทั้งนั้นขออยู่ในศีลในธรรมพอ ท่านพูดแค่นี้
ครับนี่ก็เป็นแนวทางเรื่องความเป็นไปเป็นมาของปู่อนุชิตนะครับอยู่ที่
อืม อืม อ่า
กระท่อมหลวงปู่สวงนะครับ
ร่ม อ่าร่มโพ
ร่มโพร่มไทร
อ่า
ตอนนี้เป็นกระท่อมกลางนากลางน้ำแล้วนี่ตอนนี้
อ่า
นะครับทุกคนโอ้ลมเย็นเย็นสบายนะครับอ่ะ
ริมน้ำ อ่า
ก่อนจบก็ฝากแนวทางอีกรอบหนึ่งนะครับตัวนี้เด้อ ที่ปู่นี้มิตรฝันอุดมสมบูรณ์นะครับ ก็มีสี่หางนะเนาะ
อ่า
ศูนย์เจ็ดหกกับ หนึ่งสามเก้านะครับศูนย์หกหนึ่งสามเก้าแล้วก็หกสามเจ็ดสามประมาณนี้นะครับ
อ่าประมาณ
ชอบก็จัดไปนะปูเนาะ
<laughs> ใช่
สุดท้ายปูมีอะไรจะฝาก เอฟ ซี ไหมครับ
อ่าก็สุดท้ายนี้ก็ปู่ก็ขอฝาก อ่า ขอนอบน้อมต่อคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขอคุณพระรัตนตรัยคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ อีกทั้งอำนาจบารมีขององค์หลวงปู่ช่วยเปิดโชคเปิดทรัพย์เปิดศีลเปิดความสุข อ่าสุขภาพแข็งแรง อ่า ให้ได้ทุกๆคนที่ดูช่อง ขุมทรัพย์พญานาคก็ขอให้ทุกคนเจริญรุ่งเรืองสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงแล้วก็มีสติปัญญาในการดำรงชีวิต ให้เจริญรุ่งเรืองในวันข้างหน้าและก็ตลอดไปด้วยเถิด
สาธุขอบคุณทุกคนทุกท่านขอบคุณปู่อนุชิตด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม
สาธุ อ่า